สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะพาไปพบกับต้นต้นบอนมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมต้นนี้เป็นต้นที่ผมบอกไว้ก่อนว่าผมได้ตามหามา เป็นระยะเวลานานสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ไปเจอน้องคนหนึ่งเขาลงขายในกลุ่มเสนอราคานะครับผมก็คือผมก็เลยได้ไปใส่ราคาตกลงกันที่ จบที่ สองแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเขาจะ นำมาให้จากสุราษฎร์ธานีนะครับผมเขากรุณาขับรถกลับขับรถมาให้ถึงที่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่ามันคือต้นบอนแบบไหนต้นบอนอะไรที่มีมูลค่าแพงถึงขนาดต้นละ สองแสนห้าหมื่น นะครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูกัน มาแล้วมาแล้วไปมาจากสุราษฎร์ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากสุราษฎร์เลยใช่ไหม
ครับผม
อ่า นี่น้องชื่อน้อง
เอ่อมิโก้ครับ
มิโก้อ่ะน้องมิโก้มาจากสุราษฎร์อ่ะวันนี้เขาเอาบอนมาให้
ครับผม
นี่บอนต้นนี้ที่ผมซื้อมาสวัสดีครับผม อ่า เดี๋ยว เชิญช่วยแนะนำวิธีการปลูกให้หน่อย
โอเคครับ อันนี้ก็
นะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอเคโอเค
<laughs> มาใกล้ๆนั่งก่อนอ่าแกะมาแล้วนะครับผมตอนนี้อันนี้ชื่อชื่ออะไร ตอนนี้
เอ่อ alocasia maharani ครับ
มหาราณีนะเป็นหาเป็นเป็นไม้ที่ที่ผมตามหามานานแล้วตอนนี้อยากได้มานานแล้วก็วันก่อนอ่าน้องเขาไปลงเสนอราคานะครับผมก็เลย ปิดจบอยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่น นะครับผมอ่าวันนี้น้องเขาขับรถออกมาให้จากสุราษฎร์ต้องขอบคุณมากเลย
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอ่า แล้วตัวนี้อ่านี่คืออะไรนี่คืออะไร
ก็ อันนี้เป็นแถมให้เป็น
อืม
Plant Active ครับฉีดต้นไม้
อ๋อ
อ่ามันจะก็จะทำให้ต้นไม้ดูสดใส อ่าใช่ครับแล้วก็กระตุ้นการทำงานของราก
อ๋อ อืม
ครับใช่
ตัวนี้ถ้าสนใจติดต่อได้ทางไหน
เนี่ยเดี๋ยวจะเป็น เพจ ที่ คิว อาร์ code นี้แล้วก็
อ๋อนี่มีเพจ
ครับใช่พิมพ์ว่า Plant Active ก็ได้
House House Plant Studio
House Plant Studio
อ๋อ โอเคเดี๋ยวลองใช้ดูนะอันนี้ให้มาให้มาลองใช้ดู
ใช่ใน Facebook เลย ครับผม ใช่ใช่ใช่
จะใช้กับตัวนี้อยู่
ปกติใช้อยู่ก็จะฉีดโคน
อ่า
แล้วก็ฉีดใบ ครับผมใช่
อ๋อแต่ไม้สุขภาพดีเนาะ
โอเคครับผม
อ๋อสุดยอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองแกะดูหน่อยนะว่าน้องเขาใช้วัสดุอะไรบ้างนะอยากอยากรู้อยากรู้เดี๋ยววันนี้ขอความรู้หน่อยนะ
ครับผม ครับผมได้ได้
อ่าโอเคเอาเดี๋ยวช่วยแกะให้หน่อย ตัวนี้ไม่ทราบว่าใช้วัสดุปลูกมีอะไรบ้าง
ก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับ
อืม
ส่วนแรกเนี่ยก็จะใช้เปลือกสน
อืม
คือเปลือกสนเนี่ยมันจะให้ความชื้นแล้วก็โปร่งมีความเย็น
อ่า อ่า
แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นหินภูเขาไฟ
อ่า หนึ่งเปลือกสน
ครับผมใช่หินภูเขาไฟก็จะเป็นเบอร์
สองหินภูเขาไฟ อ่า เบอร์เล็กเบอร์เล็กเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งประมาณเบอร์หนึ่งนะเบอร์ศูนย์หนึ่งอ่าแล้วก็
เบอร์เล็ก ศูนย์หนึ่งครับ แล้วก็ อีกอันก็จะเป็นเอ่อ
ขาวๆนี่จะเป็นเพอร์ไลท์อ่าเพอร์ไลท์เนาะอ่าเพอร์ไลท์
เพอร์ไลท์ครับผม
หินภูเขาไฟส่วนหนึ่ง
ใช่ ครับผม
เปลือกสนส่วนหนึ่งเพอร์ไลท์ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็
แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
ส่วนสุดท้ายจะเป็น จะแบ่งเป็นดิน
ส่วนสุดท้ายก็จะมีสามอย่างอีก
ครับใช่ก็จะเป็นดินใบก้ามปู
อ่า ก็จะมีดินใบก้ามปูอ่า
ครับผมแล้วก็เอ่อคาโนมะ
คาโนมะ
ครับผมดินญี่ปุ่น
อ่าดินญี่ปุ่นอ่าโอเคสี
ครับผม เอ่อสีเหลือง
สีเหลืองใช่ไหมอ่าครับผม
ครับใช่ แล้วก็อีกอันนึงที่จะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับละเอียด
อ่ากลับมาเพาะสับละเอียด
ครับผมใช่
อ่าสามอย่างนี้ก็ผสมก็จะได้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็มา
ผสมกันใช่ใช่ใช่
ผสมกัน
ใช่ครับ
อ๋อก็
ก็จะค่อนข้างโปร่ง
มันก็จะ สวยแบบนี้เนาะอ๋อดูรากดิดูรากโอ้รากดีมากดูดิ
ใช่ ดินดินจะค่อนข้างโปร่งก็คือว่า
นะอืม
รดน้ำแล้วต้อง ไหลผ่านเลยแต่อมน้ำอยู่ ครับใช่
อืม แล้วตัวนี้ประวัติประวัติความเป็นมาเขาเป็นเห็นว่าเขาเป็นลูกผสมอะไรว่ายังไงคือ
ตัวนี้จริงๆตามประวัตินะครับเป็นเอ่อไม้ลูกผสมของ alocasia velvet
อ่า Black Velvet นะ Black Velvet กับ
Black Velvet ครับ ใช่แล้วก็เอ่อ Mellow
กับ Melo
ครับใช่
อันนี้เราได้มายังไงเป็นเป็นต้นใหญ่มาเลยหรือว่าเป็นเป็นไม้จาก
จริงๆได้
เป็น
ได้ไข่มาเมื่อปีที่แล้วครับใช่ใช่
ได้ไข่มาแล้วก็เพาะจากไข่เลยเหรอโอ้
ใช่แล้วบังเอิญมันได้ด่าง
บังเอิญด้วยเหรอ
ครับใช่คือเอ่อตัวเนี้ย ตอนที่มาเนี่ยเราก็
อืม
คือแม่มันด่างแต่มันด่างน้อยมาก เราก็เลยไม่มั่นใจว่าเนี่ยไข่มันจะด่างหรือเปล่าวัดดวงเอา
อ๋อ อ๋อซื้อแบบรุ่นด้วย
ครับใช่ใช่แต่ว่ามันมีน้อยด้วยความที่มันมีน้อยเนี่ยเราก็ต้อง
โหสุดยอดเลยนะเนี่ย อ่า
ต้องเสี่ยงดูครับ
สุดยอดอะถือเป็นสุดยอดแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีน้อยด้วยใช่ไหมต้นต้นนี้ในในในประเทศในบ้านเรายังน้อยใช่ไหม
ครับใช่ใช่ใช่ ไม่ ไม่แน่ใจนะน่าจะ น่าจะมี มีน้อยมากๆใช้คำว่าน้อยมากๆดีกว่า
น้อยมากๆเลยนะคือคือนับนับคนได้เลย
ครับใช่ใช่
อ่าตรงนี้ตรงนี้ที่ผมกล้าลงทุนซื้อมาก็เพราะว่ามันยังมีน้อยอยู่นะครับผมก็คิดว่า
ครับผม
ราคาและตลาดมันน่าจะไปได้นะลองลองเอาลองขยายพันธุ์ดูต่างชาติทักมาเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ซึ่งต่างชาติ ต่างชาติก็ตามหา ครับต่างชาติก็ตามหา
อ่า โอเคสวยนะนี่น้องเขาบอกว่ามีไข่อยู่ด้วย
ครับผม
ไอเนี้ย
ตรงกลางเลย
ไม่ประมาณสามใบประมาณสามใบนะครับผม
ครับใช่
รื้อดูด้วย
นี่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 
รื้อดูได้ไหม
นี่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 
<laughs> ไหน โอ้เห็นแล้วหนึ่งใบ
ครับผมใช่
รื้อดูได้ไหม
รื้อได้นะแต่ว่าแต่ว่าไม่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 แนะนำแต่รื้อแต่รื้อดูรากดีกว่า
ไม่แนะนำ ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ไม่รื้อไม่รื้อ
แต่เนี่ยคือคือโชว์ราก
แกแต่ดูแล้วไม้สมบูรณ์นะไม้สมบูรณ์โอเค
คือรากโชว์มาก
อ่าอ่า
ใช
โอเคโอ่เคอ่าได้อยู่ได้อยู่
ครับผม อันนี้ผมเพิ่งรดน้ำมา
อ่า
ก็อาจจะเอ่อ ลดอีกนิดนึงแล้วเข้า ที่เลี้ยงหรือว่า
อ่าเข้าเข้าเข้าอ่าเข้าไปในโรงเรือนอ่ะเนาะ
ครับใช่
อ่า ก็สวยนะด่างทุกใบอยู่โอเคผมผม
ครับผม นี่ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ก็โอเคนะอ่า โอเคพอใจพอใจสวยงามมากทีเนี้ย
โอเคครับผมได้ได้
ต้นนี้เราตกลงราคากันไว้ที่
ครับผม
สองแสนห้าหมื่น
ครับผม
นะแล้วผมก็มัดจำไว้ให้ให้น้องเขาแล้วส่วนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เราจ่ายส่วนที่เหลือให้
โอเคโอเค
นะแต่แต่ก่อนจ่ายเดี๋ยวถามหน่อยลดได้อีกไหม
โอ้ย เอาเอางั้นเลยเหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ครับผม
<laughs> จริงๆราคาเราตกลงกันไว้แล้วนะครับผมอ่ะอันนี้จ่ายส่วนที่เหลือให้นะโอเค
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับผมอ่าโอเค
โอเค
นะเอาครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณน้องเขามากเลยนะครับผมที่ที่กรุณาเอาเอานำงานนำไม้มาแบ่งปันให้ผมเอาล่ะเป็นยังไงบ้างครับผมถ้าชื่นชอบคลิปของเรานะครับผมรบกวนกดถูกใจกดติดตามกดแชร์
โอเค
หรือว่ากด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม